สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ไรเย้นะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าทำการชนในรอบวันที่สาม ห้า หกพฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวผิวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวนี้สมาชิกแค่ยูนาจอนี้เป็นคู่เอกอีกคู่นึงนะครับซีซั่นสองหมื่นบาทมีรวมเสมอน้องแล้วครับสวัสดีครับพี่เบ้า
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่เบ้าชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวรู้จักเลยครับ
แจ็คครับ
พี่แจ็คนะพี่แจ็คอยู่ใครคนนะครับพี่
โลบ้านครับ
ลูกบ้านมาจากบ้านไหนครับ
บ้านปลูกเตี้ยวครับ
บ้านตุกเจียนะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับพี่แจ็ค
โอ้ได้งามเพชรกาศยอดตั้งงานครับ
หรือว่าดาวเนื้อนะครับน้องเขาอายุกี่ปีครับพี่แจ็ค
ครับ ประมาณเจ็ดปีครับ
เป็นเจ็ดปีนะครับไปรู้ฉายานี่พี่แจ็คก็พอจำได้ไหมครับ
ทายาทหลังชาติตุกังครับ
หลังครับสุกังนะครับน้องเขาพางกับชมเมื่อกี้ครั้งละครับพี่
หนึ่งรังครับ
หนึ่งครั้งหนานี่มาครับ
นะรายใหญ่ครับพี่ครับ
หนาระยะกับบี้นี่มานะครับติดคู่แล้วนี่พี่แจ็ควางน้องไว้กี่นาทีครับ
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีพี่ชายทางชนของดาวเนื้อเป็นแบบนี้พี่แจ็คเปิดเผยเลยไหมครับรอบนี้
กบเครื่องครับ
ขอบเครื่องเลยหัวชนนะครับพาน้องยี่ความประมาณกี่วันแล้วครับพี่
จะเป็นวันแล้วครับ
เจ็ดเจ็ดแปดวันได้เลยนะความที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะครับ
ครับครับ
ดาวเนื้อซุปโคลำนี้กินยากินหนำสมบูรณ์ไหมครับพี่
ดีครับ
ดนหลายกิเลยไหม
กาจ่ายได้ครับ
จะได้จำพันไหมครับ
จะจำควานครับ
จำพันนะครับเดินบัญชีกี่เฉียวพี่
ช่องเจือครับ
สองเฉียวเอายุไม่พอเขาเดินเจอเพื่อนเจอผู้มานี่
เอาอยู่อยู่ครับ
เอายุครับเดินมันกิโลนับเป็นชั่วโมงครับ
ประมาณสองสามชั่วโมงได้
สองสามชั่วโมงนะตอนนี้เริ่มเบายังครับพี่
เริ่มเริ่มมั้งเลยครับ
เริ่มเลยนะครับยานพี่แจ็คหาเองเลยเช้าที่บ้านมีแปลงเองครับ
อ่าอ่าเองครับ
หาเองนะครับเราที่มันชนตอนนี้ในสายตาของพี่แจ็คเจ้าดาวเนื้อมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ที่มันชนครับพี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันชนก็
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าพรุ่งนี้ชนพร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
พร้อมนะครับอยากให้พี่แจ็คฟังซึ่ง เอฟ ซี บุรีรัมย์ของดาวเนื้อหรือว่าโคแดงงามเพชรฆาตไทยเพชรฆาตเดี๋ยวสักห้าหน่อยครับ
ควักมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ด้วยครับบรรจนครับ
ครับผมให้น้องดาวเนื้อเขาออกเบี้ยวชัยชนะขายนะครับ
ครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับโคแดงงามเพชรฆาตเดี๋ยวสังห้าหรือว่าดาวเนื้อนะครับด้านที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ไรเย้นะครับรอบนี้กระบี่ทำการชนสามวันนะครับวันที่สาม ห้า หกพฤษภาส่วนดาวเนื้อทำการชนในราคาสี่แสนสองหมื่นบาทมีรวมเสริมเหมือนน้องจัดว่าเป็นคู่เอกในใบโปรแกรมนะครับขอบคุณพี่แจ็คมาในสภาขโมยแล้วก็เขาให้ดาวเนื้อเอาเงินแซ่ลบขายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ